สวัสดีค่ะ มาพบกับรฐาค่ะ
ไปเออ
Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้รฐาก็จะพามาชม ไร่สวนแตงโมนะคะ ที่กระบี่นะคะ อ่า อันนี้ก็จะอยู่ที่คลองท่อมนะคะ ก็จะเป็นสวนของพี่ชายนะคะ วันนี้เราก็จะมาช่วยเก็บแตงโมกันนะคะ แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็ลูกไม่ใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือ อ่า เป็นแตงโมที่หลงเหลือนะคะ จากการ เก็บเกี่ยวนะคะ ไปหลายครั้งแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ก็จะเป็นการเก็บครั้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ คือมันได้ผลผลิตมาเยอะแล้วค่ะ แล้วทีนี้ดินมันก็อาจจะมีการเสื่อมนะคะ มันก็เลยจะต้อง ทำใหม่นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะมาดูที่สวนที่ไร่กันนะคะ นี่เป็นไงคะ แตงโมนะคะ สดๆเลยนะคะ อันนี้ก็ยังมีน้ำค้างติดอยู่เลยนะคะ อืม นะคะ ตอนนี้ก็เป็น วิถีชาวบ้านบ้านๆนะคะ ปลูกเอาไว้จำหน่ายนะคะ แล้วก็ขายนะคะ ขอบอกนะคะ อันนี้หวานมากนะคะ แตงโมนะคะ ของบางแอนนะคะ จะหวานแล้วก็กรอบนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น ผลิตผลนะคะ เกี่ยวครั้งสุดเก็บเก็บ เก็บครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดินสภาพดินมันก็เสื่อมแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องทำใหม่นั่นใหม่นะคะ ไถใหม่ อันนี้เราก็ เก็บผลผลิตไปได้เยอะแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ค่ะ ก็คือมันจะมีคละไซส์นะคะ มีทั้งเล็ก กลางใหญ่นะคะ แล้วแต่ไซส์ไปนะคะ เพราะว่านี้ก็คือจะมาเก็บตกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาช่วยเก็บนะคะ ค่ะ ก็ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ อืม รฐาก็มาถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา อ่า ตอนนี้ก็เก็บนะคะ กำลังเก็บกันนะคะ การเก็บนี่ก็คือเก็บกันเป็นแถวๆนะคะ แล้วก็ อ่า วางไว้เป็นจุดๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอารถมารับนะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็เอารถมาลำเลียงแล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะวางกองกองไว้นะคะ ตามล็อกๆนะคะ แล้วเราก็จะเอามาเอารถยนต์มาเก็บนะคะ อืม ค่ะ เนี่ยค่ะ จะกองไว้แบบนี้นะคะ เป็นตามจุดๆไปนะคะ อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นกองนะคะ แล้วแต่นะคะ จะตามเป็นล็อกๆนะคะ สองข้างทางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอารถมา นี่นะคะ เราก็จะเอารถมาเก็บแบบนี้นะคะ อืม ก็ลำเลียงขึ้นรถนะคะ อืม ลูกใหญ่นะคะ ก็มีคละกันไปนะคะ ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ว่ากันไปนะคะ ส่วนลูกใหญ่แล้วลูกขนาดปานกลางเราก็จะขายนะคะ เดี๋ยวก็จะมีรถ อ่า มารับซื้อถึงหน้าไร่เลยนะคะ อืม นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีรถมารับนะคะ เราก็จะมาคัดกัน อ่า ที่หน้าไร่อีกนิด นิดนึงนะคะ ก็จะคัดไซส์นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ไซส์ปานกลางนะคะ นี่เขาก็กำลังคัดแล้วก็ชั่งอยู่นะคะ ชั่งขายอยู่นะคะ ก็คิดเป็นปริมาณน้ำหนักนะคะ ค่ะ เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็จะขายเป็นล็อตสุดท้ายแล้วค่ะนะคะ อืม ก็ ค่ะ อันนี้รฐาก็มาถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาช่วยนะคะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็มาชมคลิปนะคะ ถ้ายังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกันดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ที่ใต้ก็ฝนตกหนักนะคะ เกือบเกือบทุกวันเลยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้รฐาก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ โอกาสหน้าเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย